โอ๊ย
เอ๊ะ
อะไรกันนักหนาเนี่ย
เป็นอะไรเจ๊โวยวายอะไรเจ๊
โอ๊ ยเจ๊เบื่อจริงๆเลย
ทำไม
ไอหมาหน้าปากซอยอะเซมาคุ้ยขยะอีกแล้วอะหางานที่เจ๊เจ๊ระเบื่อจริงๆเลยเบื่อไอ้พวกหมาพวกเนี้ยซนอย่างกับลิงเลย
โอ้ยอย่าไปว่าหมามาเลยเจ๊นี่นะพูดถึงลิงเลยนะเมื่ออาทิตย์ก่อนนะผมไปไหว้พระลพบุรีนะโอ้โห แทบไม่เป็นอันไหว้พระเลยเจ๊
เป็นไง
กำลังจะยกมือไหว้อย่างงี้นะลิงกระโดดเข้านี่นะถือของมากระชากของเราพอเราหันไปกระชากลิงมันกระชากแว่นโอ้โห
โอ้โห
ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาอยู่กันได้ยังไงฝูงลิงเยอะแยะมากมายขนาดนั้นน่ะโอ้
โอ ย้พูดถึงลิงพูดถึงหมาแล้วมันคันปากนี่ขอเมาส์หน่อยได้ไหม
ย เดี๋ยวครับเจ๊ครับ
อะไร
เดี๋ยวนี้เจ๊ก้าวไกลไปถึงขั้นนินทากระทั่งสัตว์แล้วเหรอครับ
เจ๊ก็แค่เล่าสู่กันฟัง
ถ้าเล่าสู่กันฟังงั้นอยากฟังครับเชิญครับ
นี่คุณสันค่ะคุณสันรู้ไหมคะว่าลิงลพบุรีเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะไม่ใช่ปลาร้าประจอมนะ
ครับ เหรอ
นี่เขาแบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นแบบยากุซ่าเลย
แล้วลิงเนี่ยธรรมดามันต้องอยู่ในป่าใช่ไหมเจ๊แล้วมาอยู่ในเมืองเนี่ยมันใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ
อือฮึ นี่ไงนี่ไงเป็นเรื่องสงสัยใกล้ตัวแล้วก็ใกล้ตัวของชาวลพบุรีเขาด้วยนี่เจ๊จะไปหาคำตอบให้ตามไปดูเลยค่ะ
ใช่ ไปเลยครับไปดูญาติเจ๊กันครับ
จ้าเจ๊เจ๊โอ๊ยเจ๊ไม่ใช่ลิง
ช่วงสงสัยใกล้ตัว ถ้าพูดถึงลิงแล้วนะคะ ใครหลายๆคนก็คงจะนึกไปถึงความซุกซนและบุคลิกที่ชอบกระโดดโลดเต้น อยู่ไม่สุขของเจ้าจ๋อเหล่านี้ค่ะ และเมื่อพูดถึงลิงปุ๊บ เราก็ต้องนึกถึงจังหวัดนี้ปั๊บ นั่นก็คือจังหวัดลพบุรีค่ะ และไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะคะ ก็มักจะมีแต่สัญลักษณ์เกี่ยวกับลิง ลิง ลิง และลิงค่ะ โดยเฉพาะที่ศาลพระการแห่งนี้ค่ะ ปริมาณประชากรลิงที่ลพบุรีนั้นนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็ล่วงกว่า 2,000 ตัวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งลิงส่วนใหญ่นั้นนะคะ ก็จะเป็นลิงแสมค่ะ ลิงแสมนั้นเป็นลิงที่มักจะอาศัยอยู่ตามป่าชายเลนนะคะ แต่ก็เป็นลิงที่สามารถปรับตัวได้ดี และสามารถอยู่นอกพื้นที่ของป่าค่ะ และที่สำคัญสามารถปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์ได้ในบางโอกาสค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงมักพบเห็นลิงแสมได้ตามเมืองใหญ่ค่ะ ว่าแต่ว่าคุณผู้ชมสงสัยไหมล่ะคะว่า ลิงจำนวนมากเหล่านี้นั้นทำไมถึงได้มารวมตัวกันอยู่ที่ใจกลางเมืองลพบุรี เจ๊รู้นั้นมีคำตอบค่ะ เมื่อหลายหมื่นปีก่อนนะคะ จากหลักฐานปรากฏว่าจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระบุรีอยุธยาหรือว่านครสวรรค์ ต่างก็เคยเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเลอ่าวไทยมาก่อนค่ะ แต่ต่อมาเมื่อลำน้ำน้อยใหญ่จากที่สูงทางภาคเหนือและทางภาคตะวันตก พัดพานำตะกอนดินมาด้วย ซึ่งก็ค่อยๆทับถมกันสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นผืนแผ่นดินค่ะ พร้อมๆไปกับน้ำทะเลนั้นค่อยๆ ลดระดับลงทำให้ทะเลอ่าวไทยนั้นเริ่มตื้นเขิน กลายเป็นทะเลโคลนค่ะ ซึ่งฝูงลิงแสมที่เคยอาศัยอยู่ตามป่าชายเลนนั้นนะคะ ก็มีการปรับตัวไปตามสภาพพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ และเริ่มมีการย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่บริเวณศาลพระการค่ะ เนื่องจากในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นนะคะทรงโปรดให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลพระการขึ้น ซึ่งจากเดิมนั้นนะคะศาลพระการได้ถูกทิ้งร้างและเป็นป่ารกทึบค่ะ และเมื่อมีผู้คนมากราบไหว้บูชานำผลไม้มาถวายนะคะทำให้เหล่าบรรดาลิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลิงวอกที่อยู่ในป่าหรือว่าลิงแสมก็ไม่ต้องไปหาอาหารไกลเหมือนแต่ก่อนค่ะทำให้บริเวณศาลพระการนั้นนะคะ จึงกลายเป็นแหล่งอาหารและเป็นที่อยู่ของเหล่าบรรดาลิงฝูงต่างๆ มาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็ตั้งแต่วิ่งรถมันเลยอะตก10 กว่าปีอะแหละก็มันลิงมันมีอยู่แล้วอะ
ก็ตั้งแต่เกิดนะครับมันอยู่มานานแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ก็เจอลิงแล้วครับ
ลิงที่เห็นอยู่นี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลายแก๊งค่ะ แต่จะพูดถึงลิงที่มีความสะดวกสบายและอุดมสมบูรณ์นั้นก็ต้องยกให้ลิงศาลพระการค่ะ ส่วนลิงแก๊งอื่นๆนั้นนะคะ พูดได้ว่าต้องอดอดอยากอยากค่ะ จึงต้องปฏิบัติการฉก ฉกแล้วก็ฉกค่ะ แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมล่ะคะว่าเจ้าจ๋อที่เราเห็นนี้นะคะ ไม่ว่าจะแก๊งไหนก็ตามแต่ไม่ได้อยู่ในป่าแล้วจะไปหาอาหารกันมาจากไหน เพราะฉะนั้นเจ๊มีคำตอบค่ะ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นคุณยายสุขผู้ใจดีคนนี้นี่เอง
มันเห็นมันมาชอบกินเราก็เก็บนิดเก็บหน่อยกันนะเก็บจนเป็นเก็บเยอะเลย เราเก็บเองชอบมัน
นอกจากคุณยายสุขแล้วนะคะ ยังมีคนใจดีอีกหลายคนค่ะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่นำอาหารมาให้ลิงด้วยค่ะ และหลังจากที่กินกันจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ เมื่อกินไม่หมดอาหารเหล่านั้นก็กลายเป็นขยะ ใครล่ะคะที่จะเป็นคนเก็บ แม้จะเป็นใครไปได้ล่ะคะ ก็เหล่าบรรดาคนใจดีทั้งหลายแหละที่นำอาหารมาให้ลิงนี่แหละค่ะช่างมีน้ำใจจริง ๆ เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่คุณพี่ๆเหล่านี้นะคะ เขาฝากบอกนักท่องเที่ยวมาค่ะว่า ถ้าจะให้อาหารลิงแล้วก็ควรให้ในสถานที่ที่จัดเอาไว้ให้นะคะ เพื่อความสะดวกในการเก็บกวาด และเพื่อความสะอาดของเมืองลพบุรีค่ะ
อาหารที่ให้อาหารก็อยู่ข้างหลังนะคะหลังวิงปลาไหลค่ะที่ให้อาหารโดยตรงค่ะ
และเมื่อลิงมากมายมารวมตัวกันขนาดนี้ บวกกับที่อยู่อาศัยของชาวเมืองลพบุรีที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือปัญหาระหว่างคนกับลิงค่ะ
คือเมื่อก่อนนี้ผมก็ไม่ได้ติดกระจกเลื่อน แต่ว่าพอเผลอปุ๊บเขาก็จะเข้ามาเอาของ ถ้าอันไหนที่เขาสามารถเอาไปได้ก็คือเอา ทุกอย่าง
ขายกับข้าวมันก็มาลักกับข้าวกิน ว่าเวลาเราเดินถือของนะถ้าถือถุงก็แก๊บมันจะแย่งรถนี่ถ้าจอดไว้ก็ทั้งคัน อะไรที่เป็นยางเป็นเสามันหักบางทีกระจกข้างฮะ มันขย่มเล่นขย่มจนหักนะ
โถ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 เจอปัญหาแต่ละอย่างนี่ก็น่าเห็นใจพวกพี่ๆนะเขานะคะเนี่ยแต่ว่าไปแล้วนะคะคนแถวนั้นเขาก็มีวิธีการป้องกันลิงในแบบฉบับของเขาค่ะไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่หลักๆเลยนะ มีไม้มีหนังกระติก
เงื้อหนังกระติกแล้วมันก็จะหนีอ่ะคอยอย่างนี้เฉยๆอ่ะ
ไอ้หน้ากากลิงอะใส่มาแล้วเหมือนลิงมันก็ไอ้กอซิล่า พอใส่แล้วมายืนนะมันไม่กล้าลงมาเลยมันกลัวมากเลย
ก็ล็อกตู้มั่ง เอาไม้เคาะมั่งเอาไอ้เข้ขู่บ้างอะไรเงี้ยบีบแป๊ดๆอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไป
แค่นี้ลิงก็ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แหมมีหลายวิธีเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าวิธีไหนจะโดนใจหรือว่า work สุดๆมันต้องมีบททดสอบค่ะเจ๊ก็เลยส่งทีมงานไปทดลองแล้วก็ทดสอบกันเลยค่ะ วิธีแรกนั้นก็คือหนังสติ๊กค่ะ นั่นค่ะนั่นค่ะเข้าไปแล้วค่ะโอ้โหวิธีนี้นะคะถือว่าได้ผลค่ะเจ๊จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ลูกกระสุนจริงเลยค่ะเพราะแค่ง้างเท่านั้นนะคะเจ้าจ๋อก็วิ่งกันวงแตกแล้วค่ะคุณผู้ชม วิธีที่สองนั้นก็คืออย่างกับครูระเบียบเลยค่ะนั่นก็คือไม้เรียวค่ะ ว่าแต่ว่าเจ้าจ๋อนั้นจะกลัวเท่าเด็กนักเรียนไหมเนาะ ว้าวได้ผลจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าลิงน้อยนั้นกระเจิดกระเจิงไม่เป็นท่าอย่างนี้สรุปว่าวิธีนี้ก็ได้ผลค่ะ วิธีที่3ตุ๊กตาจระเข้ค่ะ แม้วิธีนี้นะคะเหมือนคำโบราณที่ว่าไว้เลยค่ะว่าเขียนเสือให้วัวกลัวแต่ว่าลิงนั้นจะกลัวหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปกอดนอนเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วิ่งกันไปคนละทิศละทางเลยทีเดียวค่ะ วิธีที่4นั่นก็คือหน้ากากลิงค่ะแม้วิธีนี้เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าลิงนั้นจะกลัวพวกเดียวกันเองอะค่ะอ้าววิ่งหนีกันไปซะแล้วค่ะโถแสดงว่าวิธีนี้ก็ได้ผลเช่นกันค่ะเอ๊ะหรือเจว่ามันกลัวลิงตัวใหญ่กว่าอันนี้ก็ต้องคิดก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ เรียกว่าวิธีที่ชาวบ้านละแวกนั้นบอกกันมานี่ใช้ได้ผลทุกวิธีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าบางคนนะคะก็เลือกที่จะใช้วิธีที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงกันไปนิดนึงค่ะอย่างเช่นการเอาปืนอัดลมยิงนะคะ หรือใช้วิธีขึงลวดไฟฟ้ากระตุกค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะทำให้เจ้าจ๋อนั้นบาดเจ็บไปถึงขั้นสาหัสและเสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะยังไงเจ๊ว่าก็ค่อยๆใช้วิธีแบบประนีประนอมกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะทั้งลิงทั้งคนนั้นก็ต่างเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันค่ะ ที่สำคัญชาวบ้านบางกลุ่มนั้นก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะเมื่อพบลิงป่วยหรือว่าลิงตายนะคะก็จะรีบแจ้งไปยังทีมงานที่คอยดูแลสุขภาพลิงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใครกันเนาะที่อยู่เบื้องหลังและคอยช่วยเหลือรักษาลิงเหล่านี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีลิงบาดเจ็บถูกทำร้ายถูกรถชนถูกไฟฟ้าช็อตอย่างเงี้ยนะคะโดยส่วนใหญ่ชาวบ้านในชุมชนเนี้ยในตัวเมืองเนี่ยเขาจะโทรแจ้งไปที่หมอเตยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นลิงที่บาดเจ็บแล้วไม่ถึงขั้นสลบไม่ถึงขั้นหมดสติหมอก็จะต้องมาวางยาสลบแล้วก็นำเขากลับไปรักษาส่วนตัวไหนที่สลบไปแล้วชาวบ้านอาจจะช่วยกันแล้วก็ นำไปส่งที่คลินิกได้หรือบางทีก็อาศัยไหว้วานมูลนิธิปอเต็กตึงหรือร่วมกตัญญูนำไปส่งได้ ภารกิจของหมอวันนี้ก็คือนำอาหารมาให้ลิงแล้วก็รีเช็คดูว่ามีลิงป่วยไหมถ้ามีลิงป่วยหมอก็จะต้องวางยาสลบเขาแล้วก็นำกลับไปรักษาที่คลินิกของหมอเองนะคะ
สุดยอดไปเลยค่ะคุณหมอสำหรับลิงที่เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ได้มาฝังกันธรรมดานะคะแต่ว่ามีวิธีฌาปนกิจเหมือนกับคนเลยค่ะมีพระสงฆ์มาทำพิธีให้ด้วยค่ะ ส่วนซากกระดูกต่างๆนั้นนะคะก็จะถูกนำไปทำประโยชน์ก็คือเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต่อไปนั่นเองค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผ่านการรักษาที่คลินิกของหมอเตยเนี่ย เวลาที่เขาเสียชีวิตเราก็จะต้องเอาซากนี้ไปฝังหรือไปเผาค่ะตามที่เราจะจัดการได้หรือมาตามเจ้าหน้าที่ศาลพระการมารับส่งที่เตาเผาที่สวนสัตว์ลพบุรี
ไม่ว่าจะคนหรือลิงนะคะคุณผู้ชมหรือว่าสัตว์ไหนๆต่างก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นค่ะเจว่าหากเราได้เรียนรู้นิสัยแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันนะคะน่าจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ถ้ามองลิงเป็นตัวปัญหาเนี่ยคุณจะมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลา มีบ้างแต่ว่าเราไม่ถือสา เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะแล้วถ้าเราเอามาเป็นอารมณ์เนี่ยนะเราแย่เองนะ ถ้าอยู่กับมันเนี่ยนะต้องมองลิงให้น่ารัก แล้วเราจะมีความสุข
ปัดโธเอ้ยที่แท้เนี่ยลิงอยู่มาก่อนคนซะอีกครับเจ๊ครับนะและลิงนี่ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับมีทั้งรักเพื่อนรักฝูงรักถิ่นฐานนะแล้วก็มีทั้งลิงที่นิสัยดีลิงที่นิสัยไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับลิงเนี่ยพึ่งพาอาศัยกันเข้าไว้ครับใช้ความรักมากๆครับสันติภาพนะจ๊ะลิงจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ อืม เออ น่ะ โอ้ยคุณผู้ชมค่ะพักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงสุดท้ายค่ะปล่อยให้บ้าไปก่อน
หรือท่านี้ดีครับเจ๊
ท่าอะไร